สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต้มยำกุ้งทีวีก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินค่าเกี่ยวข้าวนะครับ ที่เกษตรกรทั้งหลายได้เฝ้ารออยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มจ่ายมาแล้วนะครับ บางคนที่ได้รับเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนบางคนที่ยังรออยู่ ตอนนี้จะพาไปดูช่องทางการตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินนะครับ และจะรวบรวมข้อมูลที่สำคัญสำคัญเอาไว้ และจะสรุปไว้ให้นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดูกันได้เลยครับ เงินที่เกษตรกรจะได้รับนี้นะครับ ก็จะเป็นเงินค่าเก็บเกี่ยว และเป็นค่าปรับปรุงคุณภาพข้าว คำถามนะครับว่าเราจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับทางธกสนะครับ ได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือตามโครงการ ช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ให้กับเกษตรกรที่ลงทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร ในอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาทกันเลยนะครับ แต่ไม่เกินรายละ ยี่สิบ ไร่นะครับ หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เป้าหมายนะครับ เกษตรกรจะได้รับผลประโยชน์ประมาณ สี่จุดห้าเจ็ด ล้านครัวเรือนกันเลยนะครับเพื่อนๆ วงเงินงบประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะครับ เป้าหมายและเงื่อนไขในโครงการนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รอบที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ข้อที่สอง ใช้ข้อมูลตามการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ข้อที่สาม ไม่ซ้ำซ้อนกับพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ และได้รับเงินช่วยเหลือโครงการเยียวยาผู้ประสบภัยจากรัฐบาลนะครับเพื่อนๆ ธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากเกษตรกรโดยตรงไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน สองแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับเพื่อนๆ เป็นจำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท และจะทยอยโอนอย่างต่อเนื่องจนครบเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบสถานะการรับเงินได้ที่เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช โอ เอ็น จี เค เอช โอ ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะครับ แล้วเพื่อนๆทำการใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วข้อมูลจะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็น ถ้าหากไม่ได้รับความชัดเจนหรือข้อมูลไม่ปรากฏนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เกษตรอำเภอ หรือธกสในพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ระยะเวลาการดำเนินการของโครงการนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ